สวัสดีครับผมมื้อนี้เราจะมาทอดแมงจีซอนกินนะครับ วันนี้ แมงที่ไต่ได้เมื่อคืนนี้ครับ ทอดกับน้ำมันร้อนๆทอดใส่กับใบเตยแล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูดครับ โอ้ อันนี้ลงไปเลยครับอันนี้ลงไปเลย อืม หอมหอม ทอดเสร็จเราก็มาคลุกกับรสดีครับ สุกเหลืองหอมได้ที่แล้วเราก็ ตักลงเลยครับ ตักลงให้มันสะเด็ดน้ำมันครับ เทเลยล่ะ เจ็ดครับ เทลงเลย หอมครับหอมหอม ร้อย ไว้ไว้แล้วก็รสดีโรยครับรสดีโรย นิดนึงจะใส่หลายนะครับมันเค็มครับ โอเค สั่นบัด หอมครับ หอม เรียบร้อยครับผม พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟจานใหญ่ๆเลยโอ้โหได้หน่อยด้วยบ่แม่นน้อยๆเลยพี่น้อง นี่นะครับ นี่ครับ เต็มจานเลย ไปครับชิมกันครับ อ่ะ เสร็จเป็นเรียบร้อยแล้ว
แมงจีซอน ใจอวย
เดี๋ยววิธีการไต่เดี๋ยวเราจะลงในที่หลังนะครับนี่ฝีมือเฮานะครับนี่ฝีมือ ยุยมันไปไต่คืนนี่ครับ เราจะลงให้เบิ่งครับ
ฝีมือกูนี่ล่ะ
แซ่บบ่
ครับ
อืม
โอ้หมด
มันหอม แก้มก็ได้กับข้าวก็ดี
อืม
ครับ
กับแกล้มอร่อยที่สุด
นี่ได้ขวดหนึ่ง
อืมว่า
เอา แต่ตามนี้แหละครับ พ้อกัน คลิป หากินครับ เดี๋ยวไปไต่ให้เบิ่ง